เมื่อพูดถึงซีรีส์ใน oneD ORIGINAL โอ้โห
ค่ะ
ต่างสร้างผลงานมีรางวัลการันตีมากมายไม่ว่าจะเป็นบางกอกคณิกาการุญยาฆาตและนี่อันนี้บางกอกคณิกา ตอนนั้นก็แบบโอ้โห
โอ
ส้ร้างเสียงฮือฮาการุญย
ย
เนาะ
ฆาต นี่และแน่นอนทิชา
ครับ
ทิชาเนี่ยขนาด on air ไปเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยจนตอนนี้เนี่ยในแอป oneD เนี่ยยังไม่หลุด top 10 เลยนะ
ก็คือติดอันดับตลอด
ถูกต้องและที่สำคัญคือ
ค่ะ
อืม
กวาดรางวัลนาฏราชไปหลายรายการนะคะ และอีกหนึ่งรายการที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมออฟเองวันนั้นเห็นแล้วก็ยังบอกเลยว่า
สม
ต้องให้
สมควร ที่จะได้รับ
สมมง
ค่ะ
สมมงมากก็คือน้องเซียงเซียงนั่นเองรับบทเป็นผู้ก็คือสาวใช้ต่างด้าวนะคะ
ครับ
ที่สุดรันทดถูกทารุณทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจคนสงสารทั่วบ้านทั่วเมืองหลังจากได้รับรางวัลแล้วยังไม่ได้มาพูดคุยกันเลย
ครับ อืม
จ้ะ
ขอต้อนรับเซียงเซียงค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ยินดีด้ว
ะ เก่งม
ย
ขอบคุณค่ะ
าก รางวัลนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ภาคภูมิใจเนาะคือเราจะรับรางวัลทุกช่วงอายุเลยไหมลูก
ค่ะ ไม่
เพราะรางวัลตอนเด็กๆเราก็คือได้จากเรื่องล่าใช่ไหม
ไม่ขนาดนั้น อ๋อค่ะ
พอโตเป็นสาวหน่อยเราก็เนี่ยได้จากเรื่องทิชา พอโตอีกนิดนึงน่าจะได้อีกสักเรื่องแล้วล่ะลูก
อุ๊ยเรื่อง
เออเออ
การันตีความสามารถ
อะไรเนี่ย <laughs> ยังไม่รู้
การันตีความสามารถมากๆรู้สึกยังไงบ้างที่เราแบบ
ค่ะ
อืม
ได้รับอีกหนึ่งรางวัลแล้วเป็นรางวัลนาฏราชด้วย
โหจริงๆตื่นเต้นมากวันนั้นแล้วก็ลุ้นมากๆค่ะแบบดีใจมากๆไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออหนูรู้สึกว่าหนูก็
ค่ะ
complete แบบการเล่นตัวละครนี้ตั้งแต่วันที่เล่นเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ว้า
ค่ะก็รู้สึกว่าภูมิใจมากๆที่เหมือนตัวละครนี้พาเรามาถึงจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว คือนอกจากที่เราจะต้องขอบคุณตัวเองเซียงเซียงบอกว่าอยากขอบคุณผู้ด้วย
อาใช่
ยังไงบ้าง
เหมือนตัวละครผู้เป็นตัวละครที่หนูรักมากมาตลอดตั้งแต่ตอนเล่นตอนอะไรคือแบบ happy กับการเป็นน้องมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออดีใจจังที่พาเขามาถึงจุดรับรางวัลได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะซึ่งการที่เรารับบทผู้เนี่ยเห็นบอกว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่
<chuckles>
เราเองจากการแสดงของเราไปเปลี่ยนความคิดคุณผู้ชม
อ๋อใช่เหมือนช่วงนั้นที่ละคร on อยู่แล้วก็ rerun ด้วยอะค่ะก็จะมีคนมาทักแบบทักชื่อตัวละครเยอะมากแบบน้องภู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีคนหนึ่งเหมือนเข้ามาบอกหนูว่าแบบเหมือนดูแล้วนึกถึงคนงานที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วหนูก็รู้สึกว่าเออดีใจจังเลยที่เหมือนได้เป็นตัวแทนของกลุ่มคนเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ผู้
อ่
ค่ะ
เออทำให้เหมือ
า
<chuckles>
นแบบว่าคนที่เป็นนายจ้างพอดูผู้แล้วก็นึกแบบ
เออ
เอ็นดูเข้าใจความรู้สึก
เห็นใจ ใช
ค่ะ
ของคนที่บ้านเนาะ
่
อืมค่ะ
ว่าเขาคงแบกภาระแบบหลายอย่างเนอะ
อืม <chuckles>
ทั้งครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยจากบ้านเมืองมา
ค่ะ
ใช่
เนอะมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งที่ภาคภูมิใจแต่พูดถึงความภาคภูมิใจแล้วเนี่ยเจอซิงเซียงเห็นหน้าซิงเซียงไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้
อุ๊ย
อะไรฮะ
อาม่า
<laughs>
พี่ยังไม่ได้กินหมี่อาม่านะ
<laughs> เอ้า
ยังเหรอคะ
พี่ไม่ลืมนะ
จริง
จริงพี่ยังไม่ได้กินหมี่อาม่า
ไปเลยไหมคะ ไปเลยไหม
<laughs> เรื่องอื่นอาจจะลืม แต่เรื่องของกินเจ๊ไม่ลืม
ค่ะ ไม่ลืม
ไม่เลย
เกลียดเธอเรียกเจ๊อ่ะ
อ้าว
ใช่
<chuckles> ที่อาม่าน่าจะดูอยู่นะคะวันนี้
เอ
อ๋ออาม่า
เห็นไลน์มาบอก
อ
อยากกินหมี่อาม่าค่ะ
<chuckles> เออ <chuckles>
นะอาม่าแน่นอนต้องภูมิใจในตัวหลานแน่ๆเห็นบอกปกติอาม่าจะนอนเร็วเนอะ
ค่ะ อ๋อใช
แต่วันที่เซียง่เซียงแบบว่าลุ้นรางวัลอะอาม่าแบบถ่างตารอ
มากหนูว่าเขาลุ้นมากกว่าหนูอีก <chuckles> แบบยิ่งกว่าเชียร์นางงาม
จริง
เอ
<chuckles>
อ
นั่งแบบเกาะหน้าจอแล้วปกติเขานอนเร็วมากๆแต่ว่างานวันนั้นมันถ่ายทอดสดค่อนข้างจะดึกอะไรอย่าง
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
เงี้ยค่ะแต่เขาอยู่ถึงเออ
ก็คือกว่าจะมาถึงรางวัลเซียงเซียงก็ดึกมากแล้วอะไร
ใช
ใช่ไหมเพราะ
อย่างเงี้ย
่ใช่
ซีรีส์อยู่หลังๆไง
ใช่แล้วเรา
ใช่
เออ
ค่ะ
รู้ได้ยังไงว่าอาม่าอยู่รอเราอะคะ
เขาพอจบปุ๊บโทรมาเลย
อ๋อเหร
โอ้โห
ใช่
อโทรมาว่ายังไงบ้างคะ
<chuckles> บอกแบบทักไลน์เขาเล่นไลน์ได้
อ่
อุ๊ย
อืมเขาก็
า
อาม่ามีไลน์
ทักไลน์มาแบบเออดีแล้วก็ส่งไปในกลุ่มต่างๆว่าแบบ
หลานจางอะ
หลานได้แล้ว
หลานฉันอะเซียงเซียง่อะ
ใช
เออเออ
ลือรู้ยังอะอีเก่งนะ
เออ
เออ
<laughs> เฮ้ย เหมือนอาม่ามาเองเลยอะ
คิดดูนะถ้าฉันได้กินหมี่อาม่านะเสียงฉันต้องเหมือนอาม่ามากกว่านี้
<laughs> อะยังไงต่อยังไงต่อ
ใช่ค่ะก็เป็นอย่างงั้น
เออ
เป็นอย่างนั้น
เขาก็ดูภูมิใจ
นี่นี่
จริงแน่นอน
ค่ะ
นี่
แล้วก็คือทุกไลน์กรุ๊ปสวัสดีวันจันทร์จะต้องรู้ว่าเซียงเซียงได้รับรางวัลสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากซีรีส์ทิ
ใช่
ใช่ไหม
ชา
<chuckles> โปรโมทแทนหลานเรียบร้อย
แน่นอน เขาภูมิใจอะเนาะ
เออ แล้วเขาพูด
อืม
ใช่ไหม
กับเราประโยคแรกว่าอะไรหลังจากที่เราได้รางวัลฮะ
ไม่ค่อยนะคะหมาย
ที่โทรมา
อืม
ถึงว่าก็เขาส่วนใหญ่เขาจะโทรหาแม่หนู
อ่
อ๋
ว่าบอกว่าเอ้ยเนี่ยฉัน
า
อ
ดูอยู่นะแบบอะไรอย่างเงี้ยคืออากงอะง่วงแล้วไปนอนก่อนแล้วแต่เขาอะยังอยู่
แต่ไม่รู้นี่
เออ
<chuckles>
อากงก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็ได้อยู่ใน moment นั้นเพราะว่าพอต่อนว่าให้ลุ้นว่าเป็นรางวัล
ใช
อ่าอ่า
เซียงๆอาม่าไปผัวอากง
อุ๊ยเหรอคะ
เออ
ตึงลือตึงเร็วนี่อาเซียงเซียงจะมาแล้ว
เดี๋ยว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 เซียงเซียงบอกเหรอ
ไม่ไม่
เอาไม่เหรอ
ไม่
ไม่ผูกเหรอ
ไม่คืออากงรู้ตอนเช้าเลย
<laughs>
อ๋อแต่ก็ยินดีแหละรักหลานใช่ไหมซึ่งเมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกว่าก็แน่นอนมีคุณแม่อยู่ด้วยทุกช่วงเวลาอีกท่านหนึ่งคืออยู่ด้วยทุกช่วงเวลานี้ทุกช่วงเวลา
ค่ะเออ <chuckles> ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
จริงๆทั้งถ่ายละครคือ24ชั่วโมงอยู่กับคุณแม่เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วก็จริงๆที่ได้เข้าวงการอะไรหนูก็รู้สึกว่ามันเป็นความพยายามของแม่ด้วยระดับหนึ่งค่ะเพราะว่าแม่เป็นคนพาไปเรียนแบบสมัยก่อนเรียนการแสดงเรียนเต้นเรียนรำอะไรตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
ก็จนไปกองทุกครั้งก็คือจะขับรถไปส่งตลอดอะไรอย่าง
เออ นี่
โอ้
เงี้ยค่ะ
ไงคือ
ย
ผมเนี่ยเคยเจอเซียงเซียงตั้งแต่ตัวเล็กมากซึ่งตอนนั้นก็คือเจอคุณแม่ตลอด
<chuckles> ใช่
ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้
อันนี้คือการันตีเลยว่าอยู่ด้วยกันเป็นปาท่องโก๋
อะไร
เออ
ทุกคนในวงการที่เจอเซียงเซียงอ่ะ
ครับ
ก็จะเจอคุณแม่
ซึ่งตอนนี้คุณแม่ก็อยู่ตรงนี้
ใช่
อยู
ก็อยู่ตรงนี้
เลยจ้า
่
แหละ
ก็อยู่กับเราตรงนี้เลยจ้า
ไปด้วยกันตลอดเห็นบอกว่าเหตุผลที่คุณแม่พาไป
แม่บอกว่าห้ามพูดถึงค่ะเขินเขิน
อะไรนะ ทำไมอ่ะ คุณแม่ไม่อยากออกทีวีหรอ
ใช่แม่เขินมาก
อ๋อคุณแม่เขิน
แม่ดูมอนิเตอร์อยู
งั้นกล้องจับซะหน่อย่ <laughs> ยอกยอกยอก
อุ๊ย คุณแม่รีบหันหลัง
คุณแม่บอกไม่
หนี
เลย
เอา
เลยหนีเลย
คุณแม่รีบหันหลังเลย
<chuckles>
แต่เห็นบอกว่าเหตุผลที่คุณแม่แบบว่าพาเราไปเรียนการแสดงเรียนเต้นเรียนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปัญหาเรื่องสุขภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยคะ
ค่ะ อ๋อใช่สมัยเด็กๆจะแบบ คนขาเป็ดนิดนึงขาบิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนพาไปเรียนเต้นเรียนรำเรียนบัลเล่ต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ช่วยเหรอ
อืม
เหมือนมันก็ช่วยนะคะแบบโตขึ้นมาก็หายแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าช่วยไหม
โอ้ ก็แน่นอนอาจจะช่วยแหละ
<chuckles> เออค่ะ
น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะแบบช่วยปรับกล้ามเนื้อ
เออ เออจัดร่างกายอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ก็เลยแบบได้ผลพลอยได้ก็คือด้านการแสดงแล้วก็ได้ความสามารถรอบด้าน
ใช่
เพราะเรียนเยอะ
ใช่
เนอะ
แล้วทำไมเราไม่ไปร้องเพลงล่ะหรือก็ได้อยู่
<chuckles> เหมือนก็เป็นการทดลองเรียนทุกอย่างก่อนแล้วก็
อ่า อ่า
สมัยเด็กๆก็คือจะรู้มาตลอดว่าวิชาที่ชอบที่สุดคือวิชา acting อะไร
จริงอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ไปโดนตกตรงไหนลูกที่เราแบบเฮ้ยเราชอบจังเลย
เออไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกว่าวิชาเนี้ยแบบเราสบายเราแบบ happy ในการทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออมากกว่าแบบพวกร้องเพลงพวกเต้นอะไรอย่างงี้ค่ะมาตลอด
เราสนุกที่เราได้แบบว่าถ่ายทอดการเป็นคนอื่นอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่เออเออ
มัน สนุกตรงที่เราจะคิดว่าเฮ้ยเราจะสร้างเขาแบบไหนด
เหมือนมันได้รู้จักคนีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อ๋อเลิศจังเลยแล้วแม่ช่วยเรื่องการแสดงไหม
เออ ให้กำลังใจ <chuckles> ว่าช่วย
อ๋อเหรอไม่ได้มี
<laughs>
มีไหม
แบบช่วยต่อบทอะไรอย่างเงี้ยเหรอจ๊ะ
ตอนเด็กๆอะต้องมีบ้าง
เออ
ไม่
แหละ
ไม่มีเขาจะไม่ค่อยเขาจะกลัวหนูเขินมั้งคะก็เลยจะไม่ค่อยยุ่งให้แบบจัดการตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะว่าภาพที่อยู่ในกองเนี่ยจะเห็นคุณแม่นั่งอย่างนี้
ใช่ แม่ใช่แม่นั่ง
เสียง
ถักโครเชต์ตลอด
เสียงโอเคเสียงอยู่ตรงนี้โอเคอย่างเงี้ย
อืมอืมใช
อ๋อคอยดูแล
่ ใช่
คอยดูแล
อย่างตอนเด็กๆฉากยากๆอะไรเขาจะไม่มาดูค่ะเขากลัวหนูเกรงกลัว
อืม อ๋อ
อ๋อ
เขินอะไร
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อแล้ว
เออเข้าใจ
อย่างเงี้ย
ส่วนตัวเราล่ะ
เข้าใจ
ค่ะ
ส่วนตัวเราล่ะที่เวลามีแม่ไปด้วยกับเราทุกที่อย่างเงี้ย
รู้สึกสบายใจนะแบบอย่างน้อยก็แบบมีคนที่แบบถ้าสมมติเราแบบเครียดหรืออะไรเราก็ไปพูดกับเขาได้อะไรอย่าง
อืม
อ๋อก็จริง
เงี้ยค่ะ
อืม
ใช
ใช่
่
ไม่งั้นเราก็ต้องนั่งคุยกับแบบพี่ช่างไฟพี่สวัสดิ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งอาจเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเราเท่ากับคุณแม่
มันก็ไม่ใช่
เพราะอาจจะไม่ว่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เนาะ
<chuckles> เขาไม่ว่าง
ไหม แต่คุณแม่พร้อมเสมออยู่ตรงนี้แหละลูกเนาะ
เพราะคุณแม่ถักโครเชต์อยู่
เออ
นี่ไงถักโครเชต์แล้วคุณแม่รอเซียงเซียงถักโครเชต์จนคุณแม่สร้างงานสร้างอาชีพ
จ้ะ
จริง
<laughs> เวลาอยู่ในกองอะเหรอจ๊ะ
นี่
นี่นี่นี่วันนี้เอามาโชว์
พี่แจ็คน่ารักนะดูด
เฮ้ย
นี่
ิ
ให้
เฮ้ย
นี่
แม่ถัก
อันนี้คือฝีมือคุณแม่
ก็คือคุณแม่
ใช
จริงๆหร่อ
ค่ะ
เฮ้ยน่ารักคุณแม่ขายไหมอ่ะ
ขายคือตอนแรกๆอ่ะคุณแม่ก็ทำเป็น
อุ๊ย
มีไม่น้อย
งานอดิเรกค่ะ <chuckles> แต่ว่าไปๆมาๆทำเยอะมากหนูใส่ใช้ไม่ทันก็เลยขายแล้วค่ะตอนนี้
จ้ะ
โอ
คือนอก้จากกระเป๋าแล้วก็คือมีเสื้อด้วย
ใช่แล้วก็
นี่
อ๋อก็คือที่เซียงเซียงใส่นั่นก็คือฝีมือคุณแม่เหรอลูก
มี หมวกค่ะ อัน
เฮ้ย
อันนี้เสื้อแล้วก็ไอโบอะค่ะ
ฮะ
เสื้อข้างในกับโบคือเข้าชุดกันด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่น่ารักจัง
ก็คือคุณแม่ทำ
ใช่ถักเก่งจนตอนนั้นที่เล่นซีรีส์ Century of Love เขาก็เลยแบบให้แม่ถักกระเป๋าที่ใช้ในพ็อป
นี่
ฮะ
ให้ด้วย
อ้าว <laughs> เป็น
เอ้
ใช่
ทีม prop
ยน่ารักอ่ะ
ค่ะใช่ <laughs> เพราะว่ามันสวย
เฮ้ย
ไม่แล้ว
แล้วการ continue ล่ะ
ทำไมมันมีความเป็นเซียงเซียงอยู่ในนั้นน่ะ
เนอะ
เพราะว่าหนูได้ใส่เกือบทุกอันเลย
ใช่ป่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
<laughs> ใช่
เลิศ
เฮ้ยแม่ดูอันนี้ดิอันนี้น่ารักอ่ะ
ค่ะ นี่ ไง
เป็นเสื้อ
เอาไหมคะพี่นุ้ย
ขายได้ขายเลยเหรอตัวละเท่าไหร่พูดมา
ขายค่ะ แล้วแต่ตัวค่ะแม่ก็จะตั้งตามแบบตามว่าอันนี้ใช้ไหมเยอะเขาก็
อ๋อแล้วแต่
อ่
จะคิด
อ๋
า
เพิ่มอะไร
อ
ความยากง่าย
แบบนี้ใช
ซึ่งเราสามารถ่ที่จะไปตามไปอุดหนุนได้ที่ไหนฝีมือคุณแม่เซียงเซียงอ่ะ
ค่ะ ตอนนี้มี IG ชื่อว่า Minimum Crochet ค่ะ
เป็นไงล่ะ
มินิมัมโครเชต์
แต่ว่านานๆก็จะลงที
ตามที่คุณแม่ว่าง
ใช่ตามแบบใจเลย
อย่างที่เซียงเซียงถือก็น่ารักมากเลยนะลูกอันเนี้ย
นี่เป็นหมวกค่ะ
เฮ้ยเป็นหมวก
หมวกเนี่ยโอ้
แบบ
น่ารักอ่ะ
แต่ละชิ้นคุณแม่ใช้เวลานานไหมคะ
<laughs>
นานไหมลูกกว่าจะได้
อุ้ยบาง เห็นเขาถักทั้งวันเลยค่ะแล้ว <laughs> พรีเซนเตอร์
เฮ้ย
เฮ้ย
เออได้นะ
เข้านะ
เฮ้ย
แล้วชุดเธอวันนี้มันได้นะ
เออ
นี่ไงชุดถัก
เฮ้ยเราไปเที่ยวกันเถอะตัวเอง
เออ
ไหนไหนโชว์ตัวหน่อยข้างบนบอกให้โชว์ตัวหน่อย
ให้ยืนด้วยเหรอ โชว์ตัวด้วยเหรอ
สะพายกระเป๋าด้วย
เออ
ถือกระเป๋าด้วย
นี่
แม่ค้าคะขอลูกชิ้นปิ้งสามไม้
อานุ้ย อานุ้ยอ่ะตอนนี้ฤดูเป็นหลังสาวคนโตของอาม่าแล้วนะ
อ้วเป็นหลานสาวคงโตแล้วนะ
เออ
เออถูกไหม
อาม่าอ้วลองไล่กินน้ำแกงอาม่าแล้วนะคะ
เออ
เออแต่พอเอาหมวกออกพอเอาหมวกออก
เออ หูหมกออกปุ๊บ
เป็นนุ้ยสุจิรา
อ๋อ
อ่ากลับมาแล้ว
แต่ถ้าใส่ปุ๊บเนี่ยหนูจะเป็นหลานอาม่า
แต่อ่ะใส่
อาม่าหนูคิดถึงอาม่า
เห็นไหม เออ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 
หนูตามใจพี่แจ๊คเหมือนกันนะคะ
ปฏิเสธพี่ก็ได้นะขอบคุณนะ
พี่แจ๊คอาจจะไม่รู้ เฮ้ยแต่ว่าน่ารักมากน่ารักมากแล้วก็
น่ารักอ่ะ
เออ
ดูตรงนี้ด้วยตาเนื้อจริงๆตรงนี้นะคุณภาพดีมาก
จ้ะจ้ะ
ละเอียด
อืม
จริงเหมือนกับคุณแม่แบบทำให้ลูกๆจริงๆอ่ะ
อืม
เออ
เนาะเพราะฉะนั้นไปตามกันได้ไปอุดหนุนกันได้นะคะไม่ผิดหวังแน่นอน
อืม อืม
นะคะส่วนแน่นอนตอนนี้ เห็นว่ามีถ่ายละครอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงยังไงบ้าง
กระซิบได้ไหม
กระซิบถ่ายละครกับทางช่องวัน31นี่แหละค่ะรอชมเร็วๆนี้คู่กับพี่พลอยถ่ายกับพี่
จ้า เร็วๆนี้เลยเหรอ
อ่
พลอยค่ะ
อ๋อพอยชล
พลอย
า
วิทย์
แต่พี่พลอยสูงมากอ่ะ
เออ
แสดงว่าเราเล่นคู่กับพลอยชลวิทย์
<laughs> ใช่แล้วหนูอย่างเงี้ย <laughs> หนูแบบ
อุ้ยต้องสนุกน่ารักแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ชอบแบบพระเอกตัว
พระเอกตัวสูง
สูงๆนะไอ้เล็กๆไงน่ารักมุ้งมิ้งแม่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เต้า
ไอ้เต้าเออ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วแม่ป้าเขากรี๊ดแล้วตอนนี้
รอนะรอนะรอเคมีเนาะ
อ่า
อุ้ยแล้วฉันหาแล้วแม่แล้วป้า
ค่ะ
ฉันน่ะต้องป้า ตีคนพูดดีกว่าเนาะ
ไปรับเชิญไหมคะ
แม่
พี่เขารอแล้ว
พี่
แล้ว
ค่ะ
รอลูก
ซึ่งไม่นานเกินรอถูกป่ะเซียงอันนี้
ใช่ค่ะ
หุยแล้ว เรื่องนี้แสดงว่าพระนางก็คือมือรางวัลทั้งคู่นะ
เออใช่ใช่ใช่พลอยก็เพิ่งได้เนี่ย
พลอยก็ได้รางวัล
อ๋อ
เฮ้ยหรือว่าเขาเห็นว่าหนูขึ้นไปรับรางวัลในวันนั้นคู่กันเพราะเขาก็ได้สมทบชายหนูได้สมทบหญิง
อ่ะ แต่ว่าหนูถ่ายก่อนที่จะถึงวัน <laughs> แล้วค่ะ
เธอ
ไม่แสดงว่าผู้ใหญ่เล็งเห็นเคมีก่อน
หยุดหยุดเชื่อมโยง
ถ่ายไปนานแล้ว
ฉันชอบในความจริงของเซียงเซียง
นี่จะบอกไม่ใช่นะคะ
เอออก็ไม่ได้ เอออให้แม่ก็ไม่ได้
เอาใหม่ได้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ไม่ได้รายการสดลูก
ไม่ทันแล้วอ๋อ
เอาแฟนๆรอชม
ค่ะ
ผลงานนะคะเอาก่อนอื่นให้เซียงเซียงแบบว่าบอกความรู้สึกขอบคุณกับ
ค่ะ
อืม
แฟนๆที่ตามเชียร์เซียงเซียงมาโดยตลอดดีกว่าเชิญค่ะ
อ๋อจริงๆก็รู้สึกขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูมาตลอดแล้วก็คือเอาใจช่วยตัวละครผู้มาตลอดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนถึงวันนั้นคือหนูเห็นหลายๆคนถ่ายคลิปมาคือเขาดีใจยิ่งกว่าหนูอีกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นี
นะคะอ้าวยังไงก็
่
ขอบคุณแล้วก็ติดตามรอดูต่อไปนะคะระหว่างที่คุณผู้ชมรอผลงานใหม่ของเซียงเซียงเนี่ย
ครับ
<laughs> สามารถไปชมย้อนหลังได้กับซีรีส์ทิชานะคะ แล้วก็รวมถึงซีรีส์เรื่องอื่นๆด้วยของ oneD ORIGINAL นะคะ ที่แอป oneD นั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งทางแอป oneD ค่ะ สามารถดูได้บนจอสมาร์ททีวีจอใหญ่ ๆ ได้แล้วนะคะ เพียงแค่สมัครเป็น oneD Premium ค่ะ แต่ว่าอาจจะมีบางทีวีบางรุ่น ซึ่งเล็กน้อยมากๆนะคะที่อาจจะรองรับไม่ได้ยังไงก็สอบถามก่อนละกันนะจ๊ะ
ค่ะ
คร
ส่วนัวันนี้ขอบคุณเซียงเซียงค่ะ
บ ขอบคุณครับ